เนี่ยกอดยอดยอดนิยม
อืมกรอบนี่
กรอบนี้ละ กรอบมหัศจรรย์จริงๆหลายงวดแล้วนี่จริงๆหลายงวดแล้วนี่ใครจับคู่ไหนก็ว่าไปเดี๋ยวผมจะแนะแนะวิธีการให้อยู่แต่ตอนนี้ยังไม่บอก
อ่า ครับ
แต่ตอนนี้ยังไม่บอก
ครับ
ที่งานวันพรุ่งนี้นะครับ ครับนี่คือพิธีอ่าตอนนี้นะครับกำลังเตรียมการนะครับขนของขนน้ำขนหยังมาลงนะครับสิมีงานวันพรุ่งนี้ครับ อ่าคือพิธีทำบุญ ปิดทองหลวงพ่อโสธรรูปจำลองนะครับนี่นะครับที่อยู่วัดบ้านกะลันดงน้อยนะครับอำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์นะครับสำหรับผู้ใดที่จะมา อ่าร่วมงาน คืองานวันที่ยี่สิบสองก็เชิญได้นะครับผมงานมีทั้งวันนะครับ
องค์องค์ใหญ่แล้วก็องค์น้อยนี่สอง องค์น้อยนี่คู่กันว่า
อ๋อ อ๋อองค์น้อย
ครับ
เพิ่นได้มาจากอ่าวัดวัดเลยวัด
วัดเลย วัดแล้ววัดสุนทรอะไรดีๆมือมันเอามาหัน
อ๋อคนนี่บ่คนที่ผู้ที่
อ่าคนคนที่เขามาบริจาคก็มาสั่งไง
ที่มาบริจาค
อ่าครับ ยี่สิบสองมิถุนา
นายประชุม นางปรีดาบ่
อ่าที่ว่ามงคลอุทิศให้นางนาง
ศรีวมงคล อ๋ออุทิศอุทิศให้
ในยี่สิบสองมิถุนา สองพันห้าร้อยสี่สิบหก
โอ้เอามาได้ด้นเติบตัวนี้เนาะ
ครับทำต้นเติม มากับมา
อืม
เจ้าของเราเนี่ยสั่งว่าต้องฉลองให้เราได้ก็สิฉลองนี่นะ
อ๋อต้องฉลอง
อย่ามาไว้เฉยๆนะเราว่าตาตาเนี่ยแหละแกบังคับกับชับเลยวันนั้นผมก็เป็นผู้ใหญ่ใหม่เนาะ
เออ
ปีแรกปีสี่แปด
เออ
ประชุมหารือกันว่าเจ้ามือใดดี
เออ
ในฝันว่ายี่สิบสองดีกว่านะบางคนว่ายี่สิบหก
อืม
เหมือนผมฝันว่าเอายี่สิบสองยี่สิบสอง เดือนนั้นน่ะ มีหน้านั่น ต้นเดือนก็ออกสองสองสิบหกก็สองสอง
สอง
วันที่หนึ่งก็สองสองออกติดกันเลย
เออ อืม
เนี่ยสาเหตุที่มาวันที่ยี่สิบสองนี่
อืมอ๋อ
หารือกันนะประชุมกันครั้งแรกนะว่าจะเอามือใดเดือนใด
อ๋อเลยเลขเลขออกตามนี่
อ่าครับนี่แหละสาเหตุสาเหตุ
เลย ดีบ่ดีงวดนี้สอง สองหาหรือว่าสี่ หกก็ได้เด้นี่เนาะ
ครับ เอามามิถุนาบัดนี้เขาสิฉลองมิถุนาก็บ่ได้เพราะมันหนาฝนหนาอย่างนั้นก็เลยว่าเอาตามสะดวกของเราผมว่าสิก็เลยสถานมีนาไปมัน
พศ เออ อืม
ถ้าสงกรานต์มันก็สิงานหลาย
ตัวนี้ของเก่าก็หลายเนาะอืม
ครับอันนี้เขาให้มาผมไปเฮ็ดงานใน คนบ้านแดงนะอยู่เพิ่นอยู่หม่องสุรินทร์นะไปเฮ็ดเพิ่นเพิ่นให้ผมมาผมก็เลยเอามาให้ถวายอยู่นี่
อ๋อ อ๋อที่กระถางดอกไม้บ่คือเป็นอิหยัง
อ่ากระถางเอาไว้เขาให้มา
โอ้ของโบราณเลยเนาะ
ครับ วัดฝรั่งมันอยู่ต้องต้องเคหะคนบ้านแดงต้องถามยายแดงมันฮู้จักอยู่
อ๋อ
เพิ่นเฮ็ดผมก็เลยให้ให้มาผมก็เลยว่ามาใส่วัดดีกว่าเลยให้มา
อืม
กระถางโถใหญ่ หลักๆมาก็สามองค์ละเอามาจากวัดเลย
ครับ ครับ
พอสุธร ป้ายก็ให้ป้ายมาพร้อมป้ายของเพิ่นเพิ่นนี่แล้วก็มาผมก็มาให้เขาเขียนป้ายใส่หิน
อืม ครับ
ลงให้
ก็คือเพิ่นสิฉลองมื้ออื่น
ครับ
มื้ออื่น
ครับมื้ออื่นกำหนดยี่สิบสองครับยี่สิบสามก็ใส่บาตรเช้าก็เสร็จจบครับ
มื้ออื่น เสร็จ วันที่ยี่สิบสองคือวันพรุ่งนี้นะครับถ้าใครสิมาก็มาเด้อ
วันเริ่มงาน อ่า
มามาเฮ็ดบุญนำกันนะครับ
แล้วก็ไหว้ขอพรอ่าผลหมากรากไม้น้ำมันมันก็ตั้งนี่ก็เตรียมไว้หมด
วัด เตรียมไว้เบิด
เตรียมไว้แล้วท่าน
ตัวพุ่นเสื้อเพิ่นก็สิเฮ็ดอ่าตัวอันสะเดาะเคราะห์บ่
อ่า สะเดาะเคราะห์ยามมื้อแลง
อ๋อ
สิบเก้านาฬิกาคือยามมื้อแลงหลังจากเจริญพุทธมนต์แล้ว
หลังจากพุทธมณฑล
อ่าครับ
เจริญพุทธมณฑลอมเจริญ
เจริญพุทธมนต์เย็นเสร็จ
เย็นเสร็จ
อ่าแล้วก็สิบเก้าก็จะพิธีสะเดาะเคราะห์หลวงปู่สุมานมันจะมาเป็นเจ้าพิธีให้
อ๋อ เป็นเจ้าพิธีให้
ครับ
ครับ
ปีนี้ตั้งเต็นท์น้อยทุกปีล้นนะครับเต็ม
อืมคือมันช่วงโควิดนำเนาะ
ครับช่วงโควิดนั่นก็เลย
แล้วก็เพิ่นสิมีนางลงนางรำอิหยังอยู่บ่
นางรำเตรียมให้นักเรียนเตรียมให้แล้วเจ้าภาพเตรียมให้
นักเรียน ชาวบ้านเตรียม
อ่าชาววัดก็เตรียมให้แล้วเข้ามากับบูชาได้เลยมีผลไม้ผลไม้เตรียมให้พร้อมชุดเซ่นไหว้นางรำอ่าครับมาได้เลยมาบูชาได้เลย
อืม อืมอืม บูชาอ๋อ
หรือจะมาไหว้ธรรมดาจบขอผู้พระพรก็ได้คือกัน
ครับ ครับอ่ะนะครับก็เรียนเชิญกันแล้วกันครับผมสำหรับผู้ใดที่จะมาไหว้หลวงพ่อโสธรรูปจำลองนะครับอยู่ที่วัดบ้านกะลันดงน้อยนะครับอำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์นะครับมื้ออื่นนะครับมื้ออื่นเวลาตั้งแต่เวลาอ่าแปดโมงเช้าเป็นต้นไปจนถึงเวลาก็ประมาณน่าสิสิค่ำๆดึกๆแหน่พู้นล่ะนะครับนะจั่งสิเสร็จพิธีก็ขอบคุณหลายๆสำหรับผู้ที่เข้ามาชมนะครับทางช่องอ่า Khon Surin TV เด้อครับผม
อันนี้คือดอกบัวที่เรามองเห็นเป็นสามกับสองดอก
อือฮึ
ที่มันมีกลีบอยู่สองดอกแล้วศูนย์คือดอกไม้จะเป็นศูนย์หนึ่งคือน้ำก็อยู่ประมาณนี้เราแปลเบื้องต้นก่อนเนาะประมาณนี้ก่อน
อืม อันนี้คือ
เบื้องต้นนะที่เราแปลไปก่อน
แปรปกอ่า
แปลปกคือเก้าหลักสิบเต็มๆเลยนะจำได้แล้วเรารูดเก้าอ่ะได้เงินนะปีที่แล้วรูดเก้าบนด้วยนะครับเดี๋ยวแป๊บเดียวผมขอดูหกนะครับแป๊บเดียวขอดูไล่ไล่ทางย้อนหลังประมาณสักเจ็ดแปดปีก่อนนะครับโอเคนะ
ไม่ขยับนะ
นะครับก็ทางย้อนหลัง
ขามัน
กว่าจะ
ห้าสาม
โอ้กว่าจะถึงวันนะไม่ต้องไปซีเรียสอะไรมากนะ
ยุ่งเนี่ย
อืม
อืมทีนี้เรามาดูย้อนหลังย้อนหลังก็
ต้องอย่างมือก็ตีลังกา
นะครับมุมมองคนละอย่าง
อือฮึ
นะครับให้ให้ดูดีๆนะครับประมาณนี้นะครับ
แสงสว่างพอมากมากเลยงวดนี้
นะครับ
แจ่มเลย
ครับผู้ใดแนมบ่เห็นนี่ดิอย่ามาโทษแอดเด้อ
นะครับก็นี่กรอบนี้ก็สำคัญอยู่นะ
อู้แจ้งแฮงเนาะ
ทั้งนี่คือไล่ย้อนหลังไปเลยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกปีศูนย์ตัวนี้ศูนย์ตัวนี้ออกศูนย์สี่นะครับพอมาเข้าปีต่อมานี่คือออกสองศูนย์พอเข้าปีนี้ออกแปดห้าพอเข้าปีนี้ออกอะไรนี่ขายเจ็ดนี่ออกเจ็ดสามแต่ไม่โชว์ถ้าพอมาเข้าปีนี้ออกหกเจ็ดหกเจ็ด
โอ้ ไลฟ์สดวันนี้ภาพสดใส
พอปีนี้เนี่ยออกเก้าห้านี่ผมว่างานนี้ มีเปอร์เซ็นต์ว่าเลขบนเนี่ยจะอยู่ในกรอบอยู่ยังไม่หลุดนะ เพียงแต่เขามีปัญหาว่า เอาพูดง่ายๆระหว่างกรอบกับแปรปกใครจะอยู่บนอยู่ล่างครับ พูดให้แค่นี้อ่ะ
ให้การบ้านไปอีกเหรอ
เอาเพราะว่าเราจะมุมมองไป ผมไปมองแปดหลักแสนก็ไม่ทิ้งตรงนี้ทีนี้ผมไปมองย้อนหลังยี่สิบปีก็ไม่ทิ้งตรงนี้ ระหว่างทางเดินระหว่าง แปรปกกับกรอบหลักเออแปดหลักแสนใครจะอยู่บนอยู่ล่าง เราจับไปสองแนวอยู่ประมาณนี้ แต่ว่าเบื้องต้น ที่นำทางมาคือ เลขล่างนะโอเคแล้ว แต่ถ้าศูนย์ศูนย์ไม่เข้าไปกองอยู่ข้างหน้าอีก ถ้า ถ้าไม่เข้าล่างหรือไม่เข้าตำแหน่งบนล่างหรืออะไรแบบนี้ก็ไปกองอยู่ข้างหน้าก็ในกรอบอาจจะทั้งบนทั้งล่างอีกเนี่ยผมก็ มองดูหลายมุมอยู่ แต่ถามว่า อืมมันบังคับมาอยู่อย่างเขาก้ำกึ่งกันนะ ถ้าดูลักษณะนี้เหมือนจะย้อนทางเก่า เหมือนจะย้อนทางเก่า พอยี่สิบปีย้อนหลังไอ้สเต็ปเขาก็ลงมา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 ก็มาตกที่หก มาตกที่หกปั๊บ หกนี้ออกหกเจ็ด มันก็เหมือนกับสเต็ปของแปดหลักแสนเหมือนกันตกที่ทีนี้งวดต่อมาก็มาออก เก้าห้า
ครับ
ก่อนโควิดจะหยุดอะ แล้วก็เป็นตัวเลขสเต็ปเดียวกันกับของเลขอะไรนะเดี๋ยว แปดหลักแสนเดี๋ยว เก้าห้าเก้าห้า
ตอบเขานะ
ตอนนั้นมันมีเบิ้ลหาบอ่ะมัน
เก้า หกเก้าอ๋อมันจะออกเก้าหนึ่งแต่ว่าของของนี้ออกเก้าห้าทีนี้ตอนนี้
อ่า
อยู่โคราชมาจากโคราช
ถ้ามุมมองผมอะ
อือฮึ
มุมมองผมว่า
ฟังจากโคราชเด้อ
เบื้องต้นอาจจะห้าจะอาจอาจจะเป็นหลักสิบนะ เลขบนนะห้าจะเป็นหลักสิบ
อือฮึ
ถ้าตัวนี้เข้าหลักสิบนี่ก็ มันมันค้ำได้ทั้งทั้งทั้งเลขล่างเลขบนด้วย ถ้าศูนย์ไม่แทรกนะก็อยู่ประมาณนี้นะ ถือถือว่าในกรอบยังสำคัญอยู่นะจ๊ะแต่ว่าที่เราแจ้งตัวเก่ามีประโยชน์นะ งวดที่แล้วอ่ะมีประโยชน์นะยังทิ้งไม่ได้นะ
ทิ้งไม่ได้เลย
ไหนล่ะเดี๋ยวเราไว้ไหนล่ะ คือไม่ใช่ว่าไม่สำคัญนะยังมีประโยชน์เลขตัวเก่า ใบเก่าเรานะ
ยังไม่ทิ้ง
คือยังทิ้งไม่ได้นะชุดนี้ยังทิ้งไม่ได้ รู้สึกว่าเลขมันจะลงตัวอยู่นะ
ครับ
บางตัวยังลงหรือต้องมากาใหม่หรือเปล่าอาจจะ แผ่นเก่ามากาใหม่หรือเปล่า
วงกลมค่ะ
เขียนใหม่เลยดีกว่าชัดเจน
เดี๋ยวเราค่อยเขียนใหม่แต่พูดให้แนวทางบอกว่า
อ่า
ชุดสิบหกอรหันต์ยังมีประโยชน์นะ
อืม
นะผมว่ายังมีประโยชน์นะ
สิบหกอรหันต์ตัวเดิม
ขอสักห้าอรหันต์ได้ไหม
มันต้องเอาสิบหก
เอาห้าหรือมันจะชัดเกินไปหรือเปล่า
โอ้ย งวดที่แล้วมันแค่
มันก็ชัดเหมือนไฟนี่แหละฮะ
งวดที่แล้วมันไม่กี่ตัวเองเด้
อืม
ก็งวดที่แล้วก็เหลือแปดแล้วใช่ไหม
เหลือสิบตัว
เดี๋ยวกี่ตัวก็นับหนึ่งสองสาม
เหลือแปดใช่
เหลือแปด
เหลือแปด
สี่ห้าหก
ตอนแรกเราเขียนเจ็ดอยู่แต่ว่าเรามาตัดจริงๆมันเหลือแค่สี่ตัว
เจ็ด แปด
อีกสี่ตัว
ต้องต้องดูตัว
สี่ตัวกลับไป
เหลือ
แต้ม
กลับมา
แปด
แต้มสีแดงข้างหน้า
แปดอรหันต์แปดเทพแปดเซียน
ตัว แปดเทพแปดเซียนกายสิทธิ์
แปดเซียน
เบียดเซียนกายสิทธิ์
โป๊ยเซียน
วันนี้จะเอาห้าตัวมันน่าเกลียดหรือเปล่า
อืม อืม
น่า
ไฟก็สว่างแล้ว กล้องไม่ชัด ครับผมเอ๊ะกล้องผมคือบ่ชัดเนาะ
<laughs> ก็รอรออยู่กำลังรอเครื่องใหม่นะ
ขอชัดๆเสียใจงานที่แล้วอ๋องวดที่แล้วต้องยอมรับว่ามันไม่ชัด
กำลังรอ อืม
สงสัยจะรอ แรงสนับสนุนนะฮะ
เดี๋ยวก็มีแรงสนับสนุนอีกคือเราคิดอะไรได้ดังใจมันต้องสมุดฝันงวดนั้นกับว่าเลขเก่าปีที่แล้วออกศูนย์สามแปดไหม
อ่า ใช่ อืม
ครับ เต็มเต็มเลย
นี่คือเลขเก่าปีที่แล้วเก้าห้า
ศูนย์เก้าห้า
เออเห็นไหม
ของของเมษานี่บอก
สองสองออกไปแล้ว
ถ้า ถ้าเกิดเขาเอาดึงอย่างละตัวมาสองตัวมันก็เข้าเป้าแล้วเอาตัวนี้ออกบน
เอาตัวนี้ออก
อืม
เอาศูนย์มาคู่กับตัวนี้ออกล่างก็เออจบไปก็ง่ายๆนะ
ล่าง เออ สองน่าจะเหลือ
แนวทาง
คือบอกแบบนี้
<laughs>
งูพันคอเด็ก
อืม
ฝันว่างูพันคอเด็ก
นั่นเด็กก็หนึ่ง
อันนี้ใครที่ว่าฝันเกี่ยวกับเรื่องเก่าๆลุงป๋องก็แปลให้
ก็ส่วนมากเรื่องเก่าส่วนมากจะโยงไปปีที่แล้วอ่ะห้ามลืมเพราะปีที่แล้วออกสองสอง
พี่น้อง
ครับ
จำได้ว่าที่ว่าฝันเห็นอันนี้เก่า
อืม
ศูนย์เก้าห้าก็เราจะโยงเหมือนสามแปดกับศูนย์สามก็จะเป็นโยงไปที่เดียวกันนะ
ซื้อทั้งบนทั้งล่างจ้าจากสวีเดนเบอร์ทองจ้า
นะครับก็ต้องลองต้องลองดูนะนี่คือแนะแนวทางในการซื้อลอตเตอรี่ก่อน
จ้า
โจทย์นี้ไม่ยาก
โอ้
คือคือรู้สึกว่าแนวทางเราจะเน้นให้เยอะแล้วแต่ทีนี้กรอบเรายังไม่โผล่
ครับ
ก็ปัญหาใหญ่อยู่แต่ว่าผมเน้นก็คือกรอบกรอบแรก คือใช้ได้แล้ว กรอบนี้กรอบยอดนิยมอ่ะคนชอบมากเพราะว่ารู้สึกว่าคนจะได้กับกรอบนี้เยอะ
มีเปอร์เซ็นต์เยอะมาก
กรอบ
ไม่ได้ลบสักทีเลยนะกรอบเนี้ย
ไม่ลบใช้กรอบเดียวนี่กี่งวดละห้าหกงวดแล้ว
เนี่ยกรอบกรอบกรอบยอดนิยมกรอบนี้ไม่เคยลบนะครับท่านผู้ชม
ยังไงเราก็ต้องต้องมาอาศัยกรอบนี้ดันอีก ถือว่าตัวนี้ผมยังไม่ได้ตีกรอบแต่ผมปูทางไปแล้ว
ก้าวยังตามมาร้องอ่ะ
เก้ามาหลักหน่วยนะถ้าเก้ามาหลักหน่วยก็เข้าเป้ารูดเก้าอยู่หลักหน่วยก็ได้ แต่ถามว่าหลักสิบมีเปอร์เซ็นต์เปลี่ยนแปลงคือจุดนี้ก็จะเป็นจุดเปลี่ยนหวยทุกทุกครั้งที่เขาเข้าจุดนี้ ทุกครั้งเขาจะเป็นจุดเปลี่ยนของเขาเลยอะประจำเลยแหละตรงนี้ อืมเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอเวลาแป๊บเดียวสามแปด ศูนย์เจ็ดสามแปดคือดูฝั่งไหน แล้วเขาจะวนอยู่ขนาดนี้ตลอด สาม ห้าสามเจ็ดห้าเก้าห้าปีที่แล้วออกเก้าห้าศูนย์เก้าห้า โอ้คงไม่รอดละมั้ง คือเลขเลขคง
แค่
เลขเก้านี่มีเปอร์เซ็นต์มาอีกนะเลขเก้าเนี่ย เก้านี่ตัวระวังเลยเพราะอยู่ในกรอบอยู่แล้ว
อะไรไม่เห็นคะ
ครับ นะครับก็เดี๋ยวเดี๋ยวขอขอเวลาอีกสักนิดเนาะอันนี้เราคือก่อนอื่นก็เราดูเอาเอาทางเดินปัจจุบันตื้นๆไปก่อนเนาะ ทางเดินปัจจุบัน ศูนย์ตัวนี้ออกศูนย์เจ็ดนะครับ ศูนย์ตัวนี้ออกศูนย์สามพอเข้าตัวนี้เป็นสามแปด พอตกลงมานี่คือสองสองทีนี้ดูหลักหน่วยเรามา ห้า สามตัวนี้เป็นสามแปดพ่วงเลยเห็นไหมนี่ พอขึ้นมาทางนี้ก็สองสองใช่ไหมสี่สองสองสามตัว ทีนี้เลขมาสวนกันอยู่ตรงนี้อะถ้าเลขขึ้นบนก็อยู่โซนนี้เหมือนเดิม ถ้าลงล่างก็มาโซนนี้เหมือนเดิมอะลักษณะเหมือนเดิม ถ้าศูนย์ผ่ากลางก็อยู่เหมือนเดิม เลขมันจะกรอบเก่าอะกรอบเก่าจะเอามาเล่าใหม่อีกนะ รู้สึกว่าหวยจะไม่ไม่พ้น
เหมือนขี้โม้เข้าตัวเองนะ
<laughs> แต่ถ้าสมมติเขามาทำศูนย์เดี๋ยวตำแหน่งมันได้ไหมเดี๋ยวดูตำแหน่งเขาก่อน ดูตำแหน่ง step สามมันเก้าพ่วงล่างอีกงวดหนึ่งก็ไม่น่าเกลียดละ ครับโอ้หลักสูตรเยอะแยะเลย สอนใครก็ไม่ได้ต้องจำคนเดียวด้วย step สาม ฐานก็เป็นเก้าห้าปีที่แล้วก็เก้าห้าฐานเดียวกันโอ้โหน่ากลัวมากเลยมัน ถ้ามาศูนย์ได้ได้ด้วย ถ้าศูนย์เข้า
ชอบเลยครับ
ถ้าศูนย์มาบนก็ได้มาล่างก็ได้หรือชุดชุดกรอบนี่จะไปอยู่บนอยู่ล่างก็ได้มีค่าเท่ากันหมด
อ่า
คือเราซื้อต้องกันนะ
ครับ
อย่าไปซื้อ
ตรงตรงบนบนอย่างเดียว
เหมือนงวดที่แล้วนะใครซื้อนะว่า เอฟ ซี ซื้อ อาจารย์ผมจัด บนอย่างเดียวเลยพันสองคูณสามร้อย ออกล่างจบ <laughs> ก็ไม่รู้จะว่าไงเนาะก็ นี่แบบนี้จะต้อง
มันก็ต้องมีมวยหลักมวยรอง
คือเราต้องฝันแล้วต้องกันต้องอะไรมั่งก็นี่
ครับ
เอ่อซูมใกล้ๆอ่ะนะครับซูมให้ละซูมให้ละ นี่นะครับ
ฝันเห็นฝันว่าคุยกับเพื่อนเก่าโอ้
อยู่ในกรอบนี่แหละ
เพื่อนเก่าก็เลขเก่ามาเบื้องต้นก็
โอเค สวัสดีครับ <laughs> สวัสดีครับผมแฟนช่อง YouTube คนสุรินทร์ทีวีนะครับกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับต้องกดติดตามไว้ก่อนกดตรงสีแดงๆเลยครับ เพื่อบ่ให้พลาดข่าวสารอีกนิดนึงกดรูปกระดิ่งให้น้ำแน่ครับ รูปกระดิ่งกิ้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 งกดน้ำครับ ลงคลิปย่ำได้ทันสิบ่พลาดคลิปแล้วก็สิบ่พลาดข่าวสารในช่อง YouTube คนสุรินทร์ทีวีครับผมก็ขอบคุณหลายๆสำหรับผู้ที่กดครับผม ขอบคุณครับ